ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมลูเซียสอีกเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับแหวนของอาชีพนักฆ่านะครับผม โดยวันนี้เราจะมาทำการลงลึกเกี่ยวกับอุปกรณ์ติดตั้งพิเศษในส่วนของแหวนนะครับว่านักฆ่าในปัจจุบันเขานิยมใช้แหวนอะไรกัน และมีแหวนอะไรบ้างที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ โดยในวันนี้นะครับผมยกมาด้วยกัน 3 แหวนนะครับ ซึ่งแต่ละแหวนก็เป็นแหวนที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากแหวนวงแรกนะครับ นั่นคือ S รีจาริงนะครับแหวน S รีจาริงนะครับ เป็นแหวนที่นักฆ่าในยุคแรกนิยมใช้กันอยู่นะครับผม เพราะว่าเป็นแหวนที่บวก ATK ถึง 7%นะครับ ก่อนที่แหวนมุทะลุจะเข้านะครับ แหวนนี้เป็นแหวนที่มีความนิยมมากนะครับ ด้วยความที่มันบวก ATK ถึง 7%จึงเป็นแหวนที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดในยุคนั้นนะครับผม แต่ก็เวลาผ่านไปนะครับ คนก็เริ่มใช้กันน้อยลงนะครับ คนก็ยังใช้กันอยู่นะครับ เพราะด้วยแหวนที่มีราคาที่ถูกนะครับ สามารถซื้อมาจับจองมาใช้ได้ง่ายๆนะครับ ไม่สิ้นเปลือง M นะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนยังใช้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่ดีครับ ต่อไปเป็นแหวนกำไลมุทะลุครับผม กำไลมุทะลุนี่เป็นแหวนใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาช่วงปลายปี 2019 นี่เอง เป็นแหวนที่บวก damage คือถ้าเราเวล 300 นะครับผม แหวนนี้จะบวก ATK มา 300 หน่วย แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ ATK อีก 3% เลยนะครับผม โดย ATK 300 หน่วยเป็น ATK ตั้งต้นนะครับผม ATK ตั้งต้นก็คือเป็น ATK ที่มีผลกับ damage ตั้งต้นของเรา โดยที่ยังไม่คำนวณผ่านเปอร์เซ็นต์ ATK นะครับ เช่น เราบวก ATK ตั้งต้นมา 300 หน่วย เมื่อเราใส่ของที่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ATK มันก็จะไปบวกคูณเข้าไปกับตัวที่มันเป็น ATK ตั้งต้นนะครับผม มีผลคล้ายๆกับ status อะไรประมาณนี้เลยนะครับ แต่แหวนนี้มีข้อเสียครับ ข้อเสียก็ประมาณว่า มันจะลดอัตรา critical ของเราไป 30% ความแม่นอีก 70%คือแบบเป็นแหวนที่แบบตีธรรมดานี่หวังผลได้ยากมากนะครับ แต่ก็เนื่องด้วยที่มันเป็นแหวนที่มี ATK บวก ATK ค่อนข้างเยอะคนก็เลยนิยมนะครับ แล้วก็ออฟเสียอย่างหนึ่งของมันคือลบ DEX ไป 100 หน่วยนะครับผม DEX ไป 100 หน่วยมีผลยังไงนะครับ กับอาชีพนักฆ่านะครับมีผลครับ เมื่อเราอาชีพนักฆ่านะครับผมเมื่อเราถือปลานะครับ เราอัพ status DEX 1หน่วย จะมีผลเพิ่ม damage ATK ไปที่ 1 หน่วยนะครับผม ถ้าหากเราใส่กำไลมุทะลุนะครับ เราจะโดนลบ ATK ของ ของ option อาวุธติดตั้งประเภทปานะครับผมทำให้ op ของแหวนที่ควรจะเป็น ATK บวก300 บวกกับ ATK 3% นะครับ จะเหลือเป็น ATK 200 หน่วย บวกกับ ATK 3% นะครับผม แต่ว่าก็ยังถือว่าแรงมากนะครับผม แต่ข้อเสียของมันก็ตามที่บอกไปครับ มันเป็นการลดความแม่นยำในการโจมตี ลดในเรื่องของอัตรา critical นะฮะ แถมยังไปเพิ่มในระยะเวลาของการ buff skill นะ คือใส่แหวนนี้ buff skill จะมหาช้าเลยนะครับผม แต่ถือว่าโชคดีนะครับผมที่ผลของการลบ DEX มันไม่ได้ไปส่งผลกับ skill back step นะครับ เพราะเหมือนกับว่าที่ผมเคยอธิบายในคลิปก่อนนะครับว่า skill back step นะครับ ลง DEX 20 หน่วยจะลด delay ไป 0.5 นะครับ แต่เมื่อใส่แหวนนี้มันจะไม่หักลบผลนั้นนะครับผมก็จะยังปา back step ได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ไม่เพิ่ม delay ขึ้นมาเนาะต่อไปก็เป็นแหวนนี้ครับศิลาสังหาร ศิลาสังหารเป็นแหวนที่ยังของทำยังไม่เข้ามาครบนะครับผมแต่ว่าก็มีคนที่แบบ hack map hack อะไรไป drop ขยะบอสมาแล้วก็มาทำเนาะก็ผมก็ใช้มานานครับไม่โดนแบนครับ ถ้าเราไม่ได้ทำเอง ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ โดยผมจะมาอธิบาย op ของมัน op ของมันนะครับผมข้อเสียแรก ๆของมันเลยคือลด HP ไป 20%ไอ้บ้าเอ้ย คือลดเยอะมากนะครับ อ่านมาถึงตรงนี้ก็แบบเฮ้ย HP หายหดเลยนะครับผม แล้วก็แรงสะท้อนครับ op แรงสะท้อนน่ากลัวมากนะครับผม ถ้าเราตีปกติกับบอสหรืออะไรแบบนี้นะครับผม คือถ้าเราตีนะครับ มันจะโดนแรงสะท้อนครับ เช่นเราตี 10,000ใช่ไหม เราก็จะโดนแรงสะท้อนคืนมา100ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันคือถ้าจะใช้แหวนนี้แนะนำว่าให้ปิดการโจมตีอัตโนมัติไว้ด้วยนะครับ การพลาดฆ่าตัวเองตายนะครับผม คือแบบบางคนไม่ปิดไงใช้แหวนนี้ตายโง่ๆก็มีนะ แล้วก็ op ของแหวนนะครับผม คือผมอ่านมาคร่าวๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะจริงไหม ก็เหมือนกับว่ามันจะเอาเลเวลนะครับ ไปลบกับเลเวลของเรานะครับ เป็นค่านะครับ ไปลบกับ point ของ status วิทที่เรามีนะครับผม โดยนะครับแหวนนี้จะบวก ATK เพิ่มมาสุดที่ประมาณ 300 หน่วยนะครับผม 300 หน่วยนะครับ ในกรณีที่เราใช้อาวุธปานะครับ แหวนนี้นะครับ มันจะแรงกว่ามุทะลุนะครับผมถือว่าแรงกว่าครับเท่าที่ test มา แต่ด้วยผลที่เราไม่สามารถที่จะอัพเลือดได้มากนะครับผม มันก็จะทำให้เราลดเลือดเราไปเยอะมากนะแหวนเนี้ย แต่ damage ก็แรงนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะ คือมันมีข้อเสียและข้อดีต่างกันนะครับ แต่ศิลาสังหารแรงกว่านะครับกำไลมุทะลุข้อเสียของมันคือ delay buff skill ช้า แล้วก็ ความแม่นยำต่างๆน้อยนะครับผมแต่ว่าไม่มีผลในเรื่องของการลด HP แล้วก็แรงสะท้อนนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับศิลาสังหารนี่ก็ดีนะ คือเป็นแหวนที่ top form มากนะครับสำหรับ 2 แหวนนี้ใช้อันไหนก็ไม่ผิดนะครับ แต่อยากแนะนำให้ใช้กำไลมุทะลุนะครับ เพราะว่าหลังๆมานี่นักฆ่าก็รู้สึกว่าจะปาบอสไม่จบนะ คือมี HP ไว้บ้างก็ดีนะครับผม กำไลมุทะลุก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ส่วนศิลาสังหารนี่มันลด HP แล้วก็แรงสะท้อน คือคิดไปคิดมาแล้วผมค่อนข้างจะอวยมาทาง มุทะลุ หรือศิลาวะเที่ยย้อนแย้งกันมากนะครับ คือดีคนละแบบเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ศิลาสังหารยังไม่เข้าแบบถูกกฎหมายว่าง่ายๆเนาะ ก็อยากให้ใช้มุทะลุไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมมั่นใจว่าศิลาสังหารน่าจะมาภายในปีนี้นะ เพราะว่ามันมี อัปเดตอะไรเข้ามาเยอะแล้ว ใต้ดินก็น่าจะมีอัปเดตมาในปีนี้แหละ ถ้า GM เขาขยันนะ ถ้าอัปเดตใต้ดินเข้ามานี่ก็จะสะดวกมากนะครับผมศิลาสังหารก็จะ หามาใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ดีมากนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำ ไอเทมประเภทแหวนของนักฆ่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูเซียสด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย